ทางด้านของนายกสมาคมคนพิการภาคตะวันออกนะครับก็ขอบคุณรัฐบาลหลังจากที่ขยายเวลาขึ้นทะเบียนคนพิการไปกระทั่งถึง 3 ธันวาคม 2567 เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์เงินหมื่นในขณะที่พบว่าผู้พิการไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกว่า 1 ล้านคนที่ยังตกหล่นอยู่นะครับก็หวังว่ารัฐบาลจะเปิดโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐทั่วถึงทั่วหน้า ดร.ณรงค์ไปวันเสาร์นายกสมาคมคนพิการภาคตะวันออกนะครับก็บอกว่ากรณีที่คณะรัฐมนตรีครับมีมติเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2567 เห็นชอบเงินที่จะมอบให้พี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางเป็นกลุ่มแรกรายละ 10,000 บาทนั้นเนี่ยรัฐบาลได้ขยายเวลาลงทะเบียนให้กับคนพิการทุกคนทั่วประเทศไปถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2567 เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ในการรับเงิน10,000 บาทนะครับตนเองในฐานะนายกสมาคมคนพิการภาคตะวันออกแล้วก็เป็นตัวแทนคนพิการทั่วประเทศรู้สึกขอบคุณนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่รัฐบาลครับให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมของคนทุกกลุ่ม สำหรับคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการทั่วประเทศเพศชายนะครับ 1,148,554 คนเป็นหญิงเนี่ย 166,525 คนมีบัตรประจำตัวคนพิการมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งสิ้นนะครับ 181,785 คนแล้วก็มีบัตรประจำตัวคนพิการแต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกจำนวน 1,133,294 คน ก็อยากให้รัฐบาลออกสำรวจคนพิการที่ยังตกหล่นอยู่นะครับหรือขึ้นทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งใหม่ทั้งหมด เพื่อให้คนพิการได้รับสิทธิ์โดยทั่วหน้าและทั่วถึงเพราะว่ายังมีคนพิการอีกจำนวนกว่าล้านคนที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำให้เสียโอกาสที่จะได้สวัสดิการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบี้ยความพิการที่เพิ่มเติมโดยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ200 บาทและจากรัฐบาล800 บาทครับ
ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับที่เล็งเห็นคนพิการและก็กลุ่มเปราะบางเป็นกลุ่มแรกและก็ที่ได้รับฟังเสียงเล็กๆจากผมซึ่งเรียกร้องให้รัฐบาลมีการ แจกเงิน 10,000 บาทให้กลุ่มเปราะบางหรือคนพิการทั่วหน้าวันนี้รัฐบาลก็ทำแล้วก็ขอบคุณนะครับแทนพี่น้องคนพิการ2 ล้านกว่าคนในประเทศไทยด้วยนะครับขอบคุณนะครับ คนพิการอีก1,100,000 กว่าคนที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ อยากให้รัฐ ช่วยสำรวจใหม่หรือไม่ก็ให้เขาลงทะเบียนใหม่ ว่า1,100,000 กว่าคนเนี่ยทำไมถึงยังไม่มี อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าทุกสวัสดิการจากรัฐอ้างอิงจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐฉะนั้นถ้าหากคนพิการมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างแรกเลยจะได้รับเบี้ยยังชีพเพิ่มอีก200แล้วก็ทุกสิทธิ์ต่างๆจะมาจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับด้วยความวิงวอน ฝากรัฐบาลด้วยครับขอบคุณครับ